เปิดเลย
เอ้ยโอเคคนดูมาแล้วหกคนก็เอาอันนี้
รออยู่
เปิดเลย
อ่าเปิดแล้วนะ
รอรอกรีดอยู่
เดี๋ยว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 เราดู detail ก่อนดิจำได้ว่างวดที่แล้วล้างตู้เลยนี่
กรีซ xiao เหรอ
ใช่ไหมล้างตู้เลยโลสุดท้ายหรือเปล่า เชี่ย เท่ากับมีประวัติอยู่หกโอ้ my god ก็ไอดีลองผมประมาณเจ็ดสิบโลได้นะครับแล้วก็ไม่หลุด rate ด้วยนะ แต่ว่าเรามาดูไอดีหลักไอดีรองนี่คือผมไม่เคยเติมเลยนะแม้แต่บาทรายเดือนยังไม่เคยเติมเลยนะ แล้วเนี่ยเติมเป็นหมื่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอะ อะ อะอ๋อเดี๋ยวเราต้องบอกมิโฮโยก่อนมิโฮโยครับผมไม่อยากได้ xiao อะผมอยากได้โมนาขอโมนาผมนะ นั่นก็ได้ไม่ให้โมนากูอีกที่หลุด rate โมนาทุกรอบเลย มา อันนี้ผมเตรียมไว้ประมาณนี้นะหนึ่งหกเจ็ดเก้าสองคือหลุด rate มึงก็ควรได้อะนะถ้ามึงไม่ควรถ้ามึงไม่ได้ก็ โทรหาบัตรเครดิตมาเดิมเขายังไม่นอนหรอกเวลานี้มึงก็สองทุ่มไป สิบโลแรก let's go อ๋อผมมีจีนแล้วครับผมไม่อยากได้จีนแล้วครับ แต่ดีลุกผมยังไม่มีนะ นี่โฮโยบอกจัดไปโมนาผมเกลียดคุณจ๊อบว่ะ ผมเกลียดคุณจ๊อบมากเลย แค่สี่ดาวเมื่อกี้ได้อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้
ว้าว
โ
xiao หน้าตาแปลก
เฮ้ย
ห Rain Slasher ทำไมมันไม่คุ้นตาเลยวะดาบใหม่แน่เลย
เออวันนี้หนูก็ได้
ดี
วันนี้หนูก็ได้
ของดี
อีเอ็ม
ของดีลุงของดี
อ๋อเป็นดาบที่เวลาตีมอนติดน้ำหรือไฟฟ้าแรงขึ้นอันนี้เดี๋ยวผมบอกคนดูในช่องก่อนนะก็เปิดผ่านอันนี้มาแล้วนะไอ้ดาบที่มันเขียนว่า damage against ก็คือ damage กับ monster ที่ติดสถานะน้ำหรือไฟฟ้ามันหมายความว่าคุณจะต้องโจมตี monster ตัวนั้นที่มันมีสถานะนั้นอยู่แล้วถ้าคุณใส่ damage ธาตุอื่นเข้าไปในนั้นน่ะมันจะไม่ติดยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า monster มีสถานะน้ำอยู่ แล้วคุณเอา damage ไฟฟ้าตีเข้าไปอ่ะคุณใส่หอกนี้ไม่ได้ไอ้ใส่ดาบนี้ไม่ได้นะเว้ยเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะใส่สถานะไฟฟ้าเข้าไปตลอดตลอดตลอดแล้วมันจะไม่ได้ perk ตรงนี้ perk มันจะนับต่อเมื่อคุณไม่ได้ใส่ธาตุอะไรเพิ่มเข้าไป นะครับก็คือกลับไปโตมันก็พอใช้ได้แต่ sub stat มันทุเรศนะโอเคนะอันนี้เคลียร์ ไปเปิดเท่ากับตอนนี้เราเป็นสิบหกโลถูกไหม หมายถึงน้ำหนักขึ้นมาสิบหกโลแล้วตั้งแต่โควิดใช่ไหม
ผมรออยู่ ผมรอ
ยี่สิบหกโลยี่สิบหกโล
แล้ว
มาต้องมัน
ยี่สิบ
เฮ้ย
แล้ว
หก
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ม่วงเก
เอ็
บ้ม่วงเก็บ
ยี่สิบหกผ่านไป
กูกลัวมากเลยกูกลัวแม่งให้มิโฮโยะกูจริงๆนี่
ใคร
อ่า
แหละเอ้ยกูกลัวมิโฮโยะแม่งให้โมนากูจริงๆนี่แหละ ตอนนี้ถ้าใน target ตัวสี่ดาวนะผมยังขาด diona ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ยังขาด xinyan อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ถ้าได้ xinyan ก็ดีนะครับเพราะว่า xinyan ผมยังขาดเยอะ
ลุงมี Skyward Pride ใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
เอ้าไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ ไอ ดี นี้อาวุธห้าดาวไม่มีครับกากมากครับ ไอ ดี รองนี่อาวุธห้าดาวเต็มเลยมี Skyward Atlas มี Skyward Spine มี อะไรอ่ะ ไอ ธนูห้าดาวอ่ะอะไรนะ
อามอสโบ
Skyward Harp แล้วก็
<laughs>
สี่ชิ้นน่ะ ไอ ดี ฟรีผมมีสี่ชิ้นน่ะอาวุธห้าดาวอ่ะ ไอ ดี หลักผมไม่มีอ่ะแม่งเอ้ย ไปสามสิบหก งไง
มาแล้ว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 
ขึ้นมาสิบหกโลโควิดเรื่องจริงอันนี้สามสิบหกเนาะถูกไหมทุกคน
ใช่
สามสิบหกสามสิบหก
โอ้โห
เออ
ก็ต้องดื้อเป็นธรรมดา
เหนียวเหนียวเหนียวผู้รักษาประตูปะเนี่ยเหนียวโลคุณจ๊อบขึ้นสิบหกโลจริงเหรอ นี่อ้วนนะคุณจ๊อบสิบหกโลนี่อ้วนนะอยากอยาก diet ไหม donate มาเดี๋ยว diet เลยผอมเลยเฮ้ย
เอ้ย sacrificial
อยากได้อันนี้อยากได้ เผื่อใครไม่รู้นะครับผมมีเช็คแล้วเรื่องนึงคือตัวที่ชาร์จ energy ให้กับ xiao ได้ดีที่สุดก็คือซูโคสที่ใส่ Sacrificial Fragment นะครับบอกไว้ก่อนนะ อ่าสามสิบหกไม่มา สี่สิบหกต้องมาแล้ว
อืม
โอ้เหนียวชิบหาย
อ่า
เออ
ยังยังยังดื้ออยู่
โอ้จบแล้วกู มึงจะให้ง่ายๆบ้างไม่ได้เหรอวะเออยังดียังได้ปลดไดโอน่าเต็มนะ
เออ
โอ้ยทะลุ
<laughs>
ทะลุแล้ว ทะลุ
ทะลุไปเลย
ไอโตทะลุแล้วอันนี้ห้าสิบหกใช่ไหม
สรุป
เมื่อกี้นี่ห้าสิบหกใช่ไหม
ห้าสิบหก
ชัดไม่ตกลงมึงช่วยกูกันนับกันจริงไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยกูลืมไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เราคุยกันอยู่ว่าเราจะกินอัลมอนด์โทฟูแล้วเหลือไว้ให้ xiao อันหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม
โอ้
โอ
ลุง้
นี่เดี๋ยวกูเหลือ delicious ไว้ให้เลย
สิบอันลุง
ไม่แค่นี้แหละอย่าโลภ
สิบอันไปทำเลย
xiao นี่นะ
อัน
xiao ดูนี่นี่
มีมีมีคน
delicious you know you know delicious
มีคนทำเป็นร้อยเลยนะลุง
ช่างแม่ง
xiao กินไม่อิ่มหรอก
โอ้ตัวมีอยู่แค่นั้นกินอะไรเยอะแยะ อ่าต่อไปต้องหกสิบหกใช่ไหม
โอ้
เฮ้ย
กดเลยรักกัน
เฮ้ย โอ้ยอย่างเหนียวอย่างเหนียวอาบน้ำบ้างไหมเนี่ยมึงเอาเก้าสิบเลยไหมล่ะ
ลุงไม่แอลมอนโทฟุหนึ่งร้อยอันน่ะ
เออลุง
เงินจะพออัพตัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยต้องไปเป็นคนงานเหมืองแร่หรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหฟาโวเนียสแลนกูทะลุแล้ว
หนูทำตั้งสิบห้าอัน
อยากได้ของนี้ว่า
ถ้าถ้าซีนทำสิบห้าอันแล้วซีนเปิดแล้วหลุด rate อะนะ ไอ้แล้วซีนต้องเก้าสิบพอดีแปดสิบพอดีนี่นะถ้ากะกดอีกสิบนี่ต้องเจ็ดสิบหกแล้วป่ะถูกไหมที่หกสิบหกกันนะ
อะไร
ใช่เหรอหกสิบหกแล้วเหรอ
คือปกติอะ roll ที่มันจะ boost นะเผื่อคนยังไม่รู้ก็คือเจ็ดสิบห้าไปเจ็ดสิบหกอันนี้คือ roll ที่ boost เจ็ดสิบห้าจนถึงแปดสิบมั้งหรือถึงแปดสิบห้าแหละเป็น roll ที่มัน boost โอกาส ให้มีโอกาสได้สูงมากนะครับ ไปเปิด ที่ที่ xiao อยู่สิครับอะไรวะอ๋อไปเปิดที่ที่
เฮ้ย
xiao อยู่เหรอ โอ้แต่จริงสิบ roll นี้มันต้องมาแหละถ้าสิบ roll นี้มันไม่มาเดี๋ยวเราไปเปิดที่ที่ xiao อยู่ทีละ roll แล้วกันนะเพราะจบ roll สิบ roll นี้จะเป็น roll ที่เจ็ดสิบหกพอดีแต่ผมคิดว่ามันควรจะต้องมาแหละ เพราะผมมาชอบได้ประมาณ roll เจ็ดสิบหก
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> แปดสิบหกเนี่ย
ลุง
เปิดทีละโลไปซะเปิดทีละโลไปซะ
เออ
คุณคุณพล คุณพลคุณพลตอบมันอยู่ไหน xiao อ่ะมันอยู่ไหน มันอยู่ที่ไหน
หาไม่เจอ
อะคุณพลคุณพลตอบผมมามันอยู่ที่ไหนผมจะไปหามันเดี๋ยวนี้แหละมันอยู่ที่ไหน
หายไปไหนนะหายไปไหนนะ
อะ
เกินไปเปล่า
พูดให้เป็นลาง
ที่ที่เจอ xiao ครั้งแรกก็ตรงนั้นน่ะไอ
ตรงไหน
ไอ้ตรง
ท่าเรือปะ
ไม่ใช่ ไอ้ตรงใกล้ๆต้นไม้อ่ะ
โอ้โหต้นไม้เต็มเกมเลยฮัลโหล
ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะใช่ปะ
ต้นไม้เต็มเกมเลยสิเอ้ย
ต้นไม้เต็มแบบเลยนะ
ไอ้ต้นไม้
ต้นไม้ไหน
ไหน
ใหญ่ๆอ่ะมันอยู่ที่ไหนวะลืม
ต้นไม้ใหญ่ๆเดี๋ยวนะต้นไม้อะไรวะ
อ๋อไอ้ต้นไม้ใหญ่ตรงแถวเนี้ยนะเฮ้ยแถวเนี้ยนะใช่ป่ะ
ใช่ปะวะ
มันมีอยู่ตรงเนี้ยต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
น่าจะใช่อะ
ที่เป็นต้นไม้สีฟ้าฟ้า
ในเนื้อเรื่องเหรออันเนี้ยในเนื้อเรื่องเหรอ
หรือ หรือคุณ เออในเนื้อเรื่องเจอเจอ xiao ที่แรกตรงไหนอะซีนเล่นไปแล้วนี่เนื้อเรื่องอะลุงยังไม่เล่นไง
อ๋อที่แรกเหรอที่นี่
เนี่ยต้นไม้นี้ปะเนี่ย
ลงกดแบบนี้หนูลืมชื่อ
รู้จบแล้ว
ไปด้านขวา ขวา วางชูอินวางชูอิน
อ๋อไอไอตรงระเบียงฮะไอตรงระเบียง
เออก็ต้องเป็นท่าเรือไง
มันไม่ใช่ท่าเรือ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นโรงแรม
มันเป็นโรงแรมเป็นโรงแรมเน็ต
เหรอ
เออเออจำได้แล้วที่มันจะยืนอยู่ข้างๆหินชั้นบนข้างบน
เออ ท่าเรือนึกว่าท่าเรือหลีเย่
อ๋อเออว่ะอันนั้นมัน เออท่าเรือลีเล่
นี่นี่มันจะยืนอยู่แถวๆนี้ตรงนี้เลยจำได้ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ให้ข้างหิน
อ่ะ หนูหนูเรียกเพื่อนสิลูก อายุลูกเรียกเพื่อนสิลูก
<laughs>
เดี๋ยวอยู่โรงแรมครับครับผมมาโรงแรมแล้วครับ นี่ผมจองแบบค้างคืนด้วยนะไม่ใช่ชั่วคราว
ไปดิลงไปดิไปดิทีละอันไปดิ
อ่าแต่ที่บอกนะครับวันนี้มันโลเจ็ดสิบหกแล้วผมจะเปิดทีละโลเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้การยูเรียกมานะ ปรากฏการยูเรียกดีลุก
<laughs>
ชอบกันนี่ชอบกันนี่ได้ข่าวนะ
เกินยูเรียกดิลุง <laughs> ลุงชอบได้โลที่เจ็ดสิบเออ
ได้ข่าวชอบกันนี่ โอ้ โห ทุกคนผมบอกก่อนนะถ้าคนดู stream เก่าๆผมอะจะเห็นว่าผมจะได้โลเจ็ดสิบหกตลอดเลยเว้ยนี่เจ็ดสิบหกแม่งหลุดมานี่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
ใช่
อ่ะเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เดี๋ยวเอาตัวละครมาเปิด
ไปดิ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
อื
ไปแล้
อ
เออ
ว
กูถามจริง
อ๋อต้องเอาตัวละครหลักมาเปิดโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคก่อนที่กูยอมทุกอย่างเดี๋ยว
เออใช้ทุกวิถีทางใช้ทุกวิถีทาง
เออใช่ใช่ลุง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอต่อว่าหน่อยหนูทำไมหนูไม่เรียกเพื่อนอ่ะลูก
ใช่ใช่ใช่
ฮะเป็นเพื่อนมากี่พันปีแล้วลูกคุยด้วยอย่านิ่งดิฮัลโหล โมโห โมโหเกี้ยวกาด
แต่ทำน้องตกใจ ไม่ใช่น้องนี่คุณยายแล้วป่ะ
โป
คุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าตัวหลักไม่ได้นี่เดี๋ยวเอาปู่มาเรียก เอาปู่เป็นเจ้าของ contract อะจูเป็นปู่เป็นเจ้าของสัญญาปู่ต้องเรียกได้ดิใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยตัวละครหลัก
เขาปู่มาเรียกผู้พิทักษ์อ่ะ
ด้วยความที่ไม่ได้ใช้เลย
ตัวทองทองอ่ะ
โอ้จบเลยตัวห้าดาว
อ่ะเรียกอะลูกลูมินลูมินเรียกอะลูก นะเรียกอะลูก เรียกไม่ได้โดดตึกตายนะลูกเข้าใจไหมลูกโดดตึกตายนะ
Sacrifice
อ่ะไม่งั้นต้องบูชายันนะ
สักพักโดด
Holy Water อ่าเดี๋ยวเอาทีละอย่างครับเดี๋ยวตัวหลักไม่ได้เอาตัวหลักไปโดดตึกตายก่อนแล้วเอาเจ้าของสัญญามาเรียก เจ้าของสัญญายังไม่เรียกคงต้องพึ่งน้ำมนต์แล้วล่ะขลังจัด นี่เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม
เจ็ดสิบเก้า
อ่าวันตายของมึงมาถึงแล้วลูมิน วันตายของมึงมาถึงแล้วลูมิน ลาก่อนน้องรัก
เฮ้ยอย่าแกล้งน้องไอ้ลุง
เออ
โอ้ยใจร้ายว่ะ
เจ้าทำหน้าที่ไม่รู้ล่วงอ่ะ
จบเลย
บูชายัน
อูชายันไปหนึ่งศพ
เซียว
บูชายัน
เดี๋ยวถ้า xiao กด
เซียวมาโลที่ร้อยแล้ว
อ่ะ
xiao มาโลที่ร้อยแล้วทำลูมีน
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่คุยก่อนปู่ปู่
เออลุงทำลูมินทำไม
เขาบัฟให้ปู่ไปแล้วนะ ปั๊บก็บัฟแล้วนะปู่เจ้าของสัญญาด้วยนะถ้ามึงเรียกไม่ได้
ลุงลุงต้องอันตินะ
มึงตายตามนะรู้เรื่องอ่ะ
ลุงลุงต้องกดอันติก่อนลุงต้องกดอันติขอบัญชาก่อนแล้วก็
เอ้ย
โอเค
กดเปิด
จัดไป
ใช่ ใช่
อืม
อื
อืม
อืมกูออเดอร์
ม
อืมบัญชา
มึงแล้วมึงต้องมาแล้ว
บัญชาบัญชา
บัญชา
อืม
บัญชา
โลที่แปดสิบกูบัญชาแล้ว
ทองมา
บัญชา
อื
<laughs>
ม
เอาอะไรมาก็ไม่ได้แล้วตอนนี้หยุดเขาไม่อยู่จริง
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมจองเล่ ถ้ามึงไม่มากูบอกมึงแล้วใช่ไหม
เฮ้ยแปดสิบเกินไป
ไปไปบูชายัน ชาบูซะ
โอ้โห เออ
จบเลยจบ
อ่ะ
ลูกแกร้าย
จบ
อ่ะ
เกิน
แป๊บหนึ่ง
ลุงใจร้ายสุด
ไปปลุกชีพก่อนเดี๋ยวไม่มีตัวให้ตาย
<chuckles> คุ้มไหมเนี่ย <chuckles>
อะไรเนี่ยมีแต่คนบอก เก้าสิบพี่เอาเก้าสิบไปดูหน่อยครับโอ้โหเก้าสิบเลยเหรออืมไม่คำอวยพรมันไม่มีเลยเหรอกิน ฮะ กินเราเรารู้จักกันมาก่อนไหมเนี่ยแล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไมเนี่ย หมอก็บอกอยู่ให้ลดโซเดียมให้ลดโซเดียม
แต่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 ถ้าเปิดทีละสิบมันจะมีโอกาสได้สองตัวไม่ใช่เหรอลุง
กูเปิดทีละโลนะเปิดทีละโล เดี๋ยวนะไอ้นี่อยู่ไหนนะ ฮอปกินเหรอ เอ้ย เอาเว้ย
โอ้โห
ในที่สุดกว่ากูจะหาเจอ
<chuckles>
holy fuck เอ่ออันนี้เขาใช้อาบหรือใช้แดกครับทุกคน
ขอบคุณคุณอะไรอะเทน
อ่าคุณโอ้โหแป๊บหนึ่งนะตัวอักษรเล็กเหลือเกินแม่งเลยกูควรซื้อจอเพิ่มว่ะไม่ใช่มาอ่านใน iPad อย่างงี้คุณเทนเทนเทสคุณอ๋อชื่อเทสเขาชื่อเทส ขอบคุณคุณเทสมากครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครกินอ่ะ
จัดไปเลย ให้ใครกินอ่ะ
ให้ใครกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครบูชายันต่อเออปูแล้วปูแล้วให้ปูแล้วอุตส่าห์ได้บัฟมาเราต้อง เรียกลูกน้องหน่อยดิวะเอาเอาเสาไปก่อนเออไป กด F กดปิด F ตื่นเต้นไปหน่อย
<chuckles> ไม่เปิดที่โรงแรมแล้ว <chuckles>
เปิดที่นี่แหละกินน้ำมวยมาแล้ว ดูดิผียักษ์มันจะขังอะไรนักหนาโอ้ยมึงขังเกิน
ถามจริง
แปดเอ็ดแล้วมึงขังเกินมาเก้าสิบไหมอืมแปดสองมาไม่ไหวเลือดร้อนแล้วเลือดร้อนแล้ว อือหืองงเก็บ
อุ้ยเกือบโอ้ยดากอ
เฮ้ย
แปดสามแปดสามแปดห้าไม่มาผมกดสิบแล้ว
นเบส ลงแต่หนูแปดสองอะลุง
เออแต่กูเนี่ยแปดสามไม่มาเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
จริงเหรอมันออกยากกว่าเดิมวะ
เนี่ย เอาแปดสี่
ยากเย็น <chuckles>
โอ้ยมึงมาเฮ้อะ
กลัวเก้าสิบว่ะ <laughs>
เฮ้ย
แปดห้าไป
มันเปิดถึงเก้าสิบเลยเหรอวะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ลง
เอาเราจะทำตามสัญญาแปดห้าไม่มากูกดสิบโล ถ้าสิบโลนี้ไม่มากูหยุด
ไปลง
กูหยุด stream ทันทีแล้วกู report เลยมิโฮโยะ
มัน มันเป็นไปไม่ได้
fuck you อย่างนี้เลยดิ
ได้อยู่แล้วสิบโลเนี่ยบอกเลย
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับว่าแม่งโมนาหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
อ่ะแปดหกมาเอ
เอ้ ย
เฮ้ย
อ
เล่น
อะไรวะ
สรุปมันมาแปดหกสรุปมันมาแปดหกนะมันไม่ได้มามันไม่ได้มาเก้าสิบนะครับเมื่อกี้คุณกินบอกผมเก้าสิบใช่ไหมผมแปดหกนะครับเรียกว่ายังยังเฮี้ยไม่ถึงที่สุดแล้วกันนะ
ตัวแรกด้วย ตัวแรกด้วย
นะ
แต่หนูว่าแต่หนูว่าถึงที่สุด
ใจร้อน อ๋อจริงๆผมไม่ใจร้อนหรอกผมกะว่าเผื่อว่ากดแล้วผมได้สองตัวไงเพราะเพราะในชีวิตเพราะในชีวิต ไอ ดี หลักผมอะยังไม่เคยได้เลยแต่ ไอ ดี รองผมอะได้ตลอดเลย เอ่อคนดูที่เพิ่งมาใหม่ก็เผื่อยังไม่รู้นะครับออกโลที่แปดสิบหกนะครับ
ออกไกลยังวะ
ทำไมไม่เอาเก้าสิบอ่ะลุง
โอ
นั่นน่ะดิ้
ยให้มันเหลือโลไปตู้หน้าบ้างเถอะ ทะลุแล้วลูก
<laughs>
เลี้ยวมาอีกตัวเอาไม่มา
จบ แม่งกูคันหูเลย
โอเค
เชี่ยกูเติมเป็นหมื่นแล้วเกมเนี้ยนะ มึง ของห้าดาวกูน้อยกว่า ไอ ดี ฟรีที่ไม่เติมสักบาทคืออะไรวะ คนดูในนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นและกำลังจะเล่นนะคุณฟังผมนะไม่ต้องเติมเงินไม่เติมเงินอ่ะมันให้ดีกว่าเชื่อผมดิเติมเงินแล้วมันเหี้ยอย่างเงี้ย นะ จัดต่อผมไม่เปิดครับ
ไม่เติมละ
ผมไม่เปิดผมไม่เปิดคุณจ๊อบอันนี้ผมไม่เปิดจริงเพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้เผื่อจะเปิดตู้ต่อไปนะโอเค